สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับยายแล้วค่ะเด้อ ยายกับสิมีโอ้ยตำบักหุ่ง <laughs> ยกมามันเฮีย ยายสิมีกับตำบักหุ่งจ้าแล้วก็ หมูทอดกรอบนะคะหมูกรอบคือหมูกรอบหมู เฮ็ดหมูกรอบนะจ๊ะเนาะสิมีผักกระถิน สิมีข้าวเหนียวนะจ๊ะที่ยายนึ่งเนาะจ๊ะเนาะกินข้าวแลงนำกันเนาะจ๊ะเนาะ มาจ้าพี่น้องแซ่บๆมา โอ้ยยายก็บ่ค่อยสบายเลย ว่าไฟนะคะเด้ออาจสิมี อะฮะ <laughs> มาจ้ะ ตั้งกล้องใหม่ก่อนจ้ะ แล้วก็สิกินยานอนเนาะจ้ะเนาะ สีหนาวๆมาจ้ามากินนำกันจ้ามา ใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ได้กินอาหารดีเนาะจ้ะเนาะ ไปรับจ้างมา <coughs> ไปรับจ้างมาแล้วก็ซื้อหมูกรอบมาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็แซ่บ อันนี้ก็ผักกระถินเก็บ ผักเกษตรผักกระถินบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะกระถินเนี่ย แก่จ้ะเอามา กินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะมาจ้ามาแซ่บๆจ้ามา เช้ามายายเพิ่งได้กินข้าวแล้วจ้ะเมื่อยค่ะ เฮ็ดอีหยังกว่าสิแล้วเฮ็ดงาน กลับมายามมื้อเช้าก็บ่ได้กินเนาะจ้ะมื้อเช้าก็ กินกาแฟแล้วก็ไปโอ้เมื่อยสั่นทอดๆ โอ้เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะจ้ะยายแม่นสิแบบลำบากปานใดก็ต้องทน บ่สบายปานใดก็ต้องไป ว่าชีวิตก็ต้องสู้ ดิ้นรนไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเฮาก็บ่มีกินบ่มีอยู่บ่มีกิน เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปจ้ะ หนาว เฮ็ดได้เฮ็ดไปเฮ็ดบ่ได้ก็ อันนึงก็เป็นอีก อย่างหนึ่งเนาะจ้ะเฮ็ดบ่ได้ก็ คือสิ <laughs> บ่อยู่ในโลกนี้อะจ้ะ ว่าอยู่ไปเฮาก็เป็นภาระเขานะ แก้วบ่ค่อยดียำบ่ค่อยได้ปานนั้น ตอบนะ ตกพัดลมใส่กันนะ มาตอบอีกแล้ว ไม่ได้กินปลาร้า พัดลมใส่ พัดลมไล่แมลงวันจ้ะ ตอบดีครับ ไม่ได้กินนั่นปลาร้า กินปลาแดกบ้านเฮา มื้อนี้กลับมาเมื่อยหลาย คือสิบ่ได้ไปเสียหญ้า ว่าสิไปกะบ่ไหว คือสิบ่ไหว <laughs> ลุกขึ้นก็เซซัดๆๆๆ เนี่ย รับจ้างมาก็แวะบ้านพี่สาวแล้ว มาเฮ็ดไก่ไปขาย บ่เฮ็ดไก่ไปขายตลาดนัด บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะจ๊ะ เขาเจ้าก็มาเช่าอยู่อีกบ้านหนึ่ง เช่าห้องอยู่จ้ะ มันมีค่าเช่าค่าซื้อข้าวซื้อน้ำ แล้วแวะไปเล่นนำ เจ้าคั่วไก่ ได้ไปถ่ายยายลำนางเอกเล็กหนึ่ง ถ่ายสองคลิปเนาะ มีเล่าก็เป็นตาสงสาร ว่าก็ไปมีแม่น้อย ก็เลยเสียเส้นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ลูกก็บ่เหลียวแล แม่คนเดียวก็เลี้ยงบ่ได้ ลูกเพิ่นนะ เพราะว่าลูกไผเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงได้แต่ตัวมัน ว่ามันสิเลี้ยงเฮาบ่เลี้ยงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ใดนึกถึงคุณพ่อแม่เขาก็สิเลี้ยงแม่เขาเองอะจ้ะ ใครบ่นึกถึงก็เป็นกรรมของเขาคือกัน กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใด เหนียวข้าวใหม่ หอม โล 38 บาท ให้ไปซื้อมาโลหนึ่ง ไปซื้ออีกบ้านหนึ่งจ้ะ บ้านนี้ข้าวเก่าก็ยังขายแพงอยู่ โล 40 ของมันแข็งเนาะ ข้าวเก่า ข้าวแต่ปีใดบุ <laughs> ได้ก็เลยซื้อรถมาใส่แบบนี้ กรอบดี กฐินบ้านเฮา เกษตร บ้านยายเอิ้นเกษตร เพิ่นนี่บ่ไปไสเนาะ มันตอมเฮ็ดหยังเนี่ย หึ อันนี้ก็จะเอาไว้ให้ตาไปกิน <laughs> ก่อน ค่ำมาแลงมาก็แดดคักเนาะ อันนี้บ่ทันได้ ว่าสินั่นเลย <laughs> นะ 6 โมงกว่า ยายก็สิอิ่มละ กินบ่ได้หลาย บ่สบาย คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ยายลงไปให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้าเนาะ ทั้งประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ขอให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า